พี่กรณ์
สแน็คแจ็คอร่อยกรอบมันสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
พี่กรณ์ทำอะไร คุณมนต์เขาเป็นน้องพี่กรณ์นะคะ สามีตัวเองก็ยังคาอยู่ทั้งคน แค่ยั่วผู้ชายคนอื่นก็ผิดละ นี่อะไรพี่ชายตัวเองยังไม่เว้น
วดี มันใช่ที่วดีคิดนะ
แต่ว่านี่เห็นกับตาพี่กรณ์จูบคุณมน ศีลธรรมมีบ้างไหม
วดี วดีไม่รู้อะไรอย่าพูดเหลวไหลแบบนี้นะ
ก็พูดให้วดีรู้สิคะ ว่าเมื่อกี้พี่กรณ์กำลังจะทำอะไร
มันเป็นเรื่องของครอบครัวพี่ วดีอย่าล้ำเส้นนะ
แต่เมื่อกี้พี่กรณ์กำลังล้ำเส้นความเป็นพี่น้องอยู่นะคะ วดีสงสัยอยู่แล้วว่าพี่กรณ์รักคุณมนมากกว่าน้องแต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้
อย่าพูดเรื่องแบบนี้อีกนะวดี อย่าคิดเองเออเองแล้วพูดต่อจนเข้าใจผิดแบบนี้ พี่ไม่ชอบ
ค่ะคุณปรีชา ดีค่ะ ให้ลูกน้องคุณปรีชาพาตัวในแก้วมาพบวดีที่ภูเก็ตได้เลย